อะไรพี่แนนยังไม่มาหรอน้อยใจมากน้อยใจมากน้อยใจมาก กำลังจะ3 ทุ่มแล้ว ไม่ได้ครับติดงานจบแหละ3 ทุ่มนี้ได้เวลาเข้านอนจริงๆแล้วนะต้องไปอาบน้ำนอนแล้วไม่งั้น ที่จะตื่นมาหน้าตาไม่สดใสเนี่ย <laughs> พี่ได้กับพี่กีตาร์ไหมครับผมอยู่กับกีตาร์มาประมาณ5-6 ปีได้แล้วนะผมว่า กีตาร์น่าเป็น ลูกในไส้ผมเลย อันนี้ไม่ได้ไปหานานมากใจจะขาดแล้ว ซีรีส์ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะ 99% 99% ยังไม่ได้ถ่าย ใช่เหลือ 99% แล้วจบ <laughs> เอ้ยขอบคุณครับปุยปุย คิวสักเยอะไหมครับช่วงนี้ผมมีคิวว่างให้เสมอ มาสิ <laughs> ว่างได้เสมอ ที่ไม่ค่อยเล่นไอจีแล้วหรอ ก็เล่นนะครับผมว่าไอจีนี้ผมเล่นเยอะที่สุดแล้วล่ะ ผมไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เท่าไหร่วันวันหนึ่ง ชีวิต introvert อะ เจอได้ที่สตูเลย แวะมาสั่งเจอติดแน่นอนเนี่ย สิ้นเดือนออกแบบลายรอเลยเฮ้ย โอเคฮะ DM มาครับ DM มา สักอะไรบ้างหรอ สักพวกแบบว่างาน blackwork ครับ blackwork darkwork cyber minimal ก็รับครับ minimal minimal สักเจ็บแน่ๆ ไม่เจ็บครับ การแจ้งเตือน <laughs> คืออะไรอ่ะ ยังไม่ตอบของเก่าฉันเลย เอาละไม่รู้อะทักไอจีร้านมา ตัดทรงอะไรครับเฟี้ยวเอ้ย ผมก็ไม่รู้ไงนะ <laughs> กินความน่ารักรุนแรง เอาละฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับผมว่าผมจะไป set up คอมให้แบบว่ามาไลฟ์เล่นเกมกับทุกคนเหมือนเมื่อก่อนดีไหมน่าจะดีนะ มีใครอยากให้ไลฟ์เล่นเกมบ้าง วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรครับผมก็วาดรูป ทำเพลง มีแค่นั้นนะ ผมอาจจะไลฟ์ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ดีไหม <laughs> ถ้าพรุ่งนี้มีตังค์ผมอาจจะไปงานหนังสือ พรุ่งนี้มี เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปวางแล้วพรุ่งนี้16ใช่ไหม17นี่ ทำงาน18ทำงาน19ทำงานหมดแหละงานหนังสือ กินดูเป็นคนใจเย็นมากๆใช่ไหมคะ ผมอาจจะดูเป็นคนใจเย็นจริงๆแล้วผมแค่ง่วงเฉยๆ <laughs> เอ้ยขอบคุณครับคุณไทย รักคุณรักคุณ <laughs>